ครับสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุวรรณนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่ได้งัวไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับแม่สาวครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ลมแห้งครับพี่น้องคือยังลมหนาวมาแล้วลมมันอวยดีครับ ลมแห้งเขาโอ้ยเขางามสิลมบัดดีเบิ่งครับ นี่ครับ ความสูงร้อยสามสิบบวกไปห้าร้อยสามหาเลยครับแข้งขาใหญ่ครับ เป็นลูกงัวใหญ่เด้อครับลูกงัวแม่แม่มันนี่เป็น บาซินลูกกระทบอะครับ เนี่ยครับ ได้เครื่องดำปื้อปื้อครับเครื่องดำหูดำ ครับ นี่ เปิดราคาไว้ลดราคาพี่น้องเด้อ หมื่นห้าพันห้าร้อยครับบ่แม่นงัวตัวน้อยๆครับแข้งขามันใหญ่ดีครับเอาไปเลี้ยงปีหน้าก็ได้ทับเบิ่งหู หูดำเต็มใบเลยครับโบดน้ำใจน้ำลางเบือเรื่องย้อนโอนต้นพี่น้อง ครับ ครับเบิ่งครับครับ เบิ่งครับ ถือว่าได้นะหางก็ถือว่ายาวอยู่ครับเลยขอเขามาสิเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังอะครับ นี่พอเอา อีนี่มาเป็นหมูอยู่เป็นหมูเอามาจากคอกคน มันบ่มีหมู ครับ งัวก็ได้อยากมีหมู อยู่ผู้เดียวกับว่าเป็นตาอยู่ฮ้อนครับ ทั้ง กติสนเข้าไม่เท่าไรผู้ กติบ่ท่านเป็นเสียกวันใดเด้อพี่น้องเด้อก็ธรรมดา ก็คอยจับคอยบายเอา เอาหญ้ากินเราอาหารให้กินก็ลึงคนหลังว่า อยู่กับเฮาเลี้ยงเฮาจับเฮาบายครับ หน้ามันงามเด้อพี่น้องหน้างามคักเลยหน้ารอหัวหลุนธรรมชาติเด้อครับ หัวหลุน ผมสิบ่หันไปทาง ตะเวนตกเด้อครับเพราะว่าอย่างนี้เด้ มันสิย้อนแสงครับ แดดกำลังลงครับ สี่โมงห้าโมงแลง ถ่ายสดๆเด้อครับบ่ได้ใส่ไม้ ไม้ชาร์จอยู่ บ่ได้ครับ เบิ่งเบิ่งโตกกหางมันโลดครับไอ้ โตปั้นท้ายบั้นหยังมันนะครับมันสิใหญ่กว่าตัวนี้ครับเบิ่งเบิ่งขามันโลดครับขายาวครับ นั่นล่ะ ครับ ใหญ่ไปหนางัวพี่น้องเบิ่งเลย สีดีนะครับเม็ดสีดีบ่มีด่างบ่มีหยังเลยเลยครับ ครับ แดงเข้มเม็ดบักขามครับ ผมว่า เอาไปเลี้ยงไปท่อมเอา สงกรานต์หน้าแล้งนี่ผมว่าได้ทับแท้ครับงัวตัวนี้ นั่นล่ะ ค่อยๆมันก็ คือเอามาใหม่เจ้าของใหม่มันก็บ่ลิงปานใดล่ะครับมันก็ เป็นๆอยู่ ตอนอยู่นำเขาเนี่ยอยู่นำหมู่นี่มันก็บ่เป็นหยังเดะครับธรรมดาเราอยู่ ครับ แต่ช่วงเดี๋ยวขึ้นรถมาเนี่ยมันบ่อยากขึ้นรถครับ นั่นล่ะมันมันสิคิดว่าเราสิเอาไปฆ่าซะ มันก็คิดไปทั่วเรื่องงัวก็ได้เนาะมันก็ บ่รู้ว่า เราสิเอาไปเลี้ยงจั่งใดเราสิเอาไปฆ่ามันก็ย้าน ดิ้นรนอยู่ว่าซั่นบ่อยากขึ้นรถเดะครับคุมจนพอแรงนั่นล่ะ ครับ ครับพี่น้องคอกใดมีหมู่หลายๆ ไปปล่อยไว้นำหมู่เลย ครับสำบายคือทางโคราชจั่งซี้ ทางโคราชเขาเจ้าสิเป็นฝูงเป็นหมู่เป็นหยังเลยงัวบ่มีเชือกบ่มีเขาเดะครับ ไปฮอดลางเที่ยบ่ไปส่งบางคอกนี่ ขนาดเขางามๆใหม่ๆตัดเขาถิ่มเลยครับ เขาเจ้าว่า ย้านมันของบ่นะว่า โอ้ยแล้วเสียดายอยู่ลางเที่ยก็เลย อืม เอามีดคัตเตอร์มาตัดเข้าถิ่มเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเชือกออกหมดเลยบ่นะว่า อ้าวอันนี้ซะดอก โอ้ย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 มันแม่นบ่ล่ะครับมันอยู่บ่ล่ะซะดอก อยู่อยู่ไม่ไม่ไปไหน มันมีหมู่มีพวกมันไม่ไปไหนหรอกก็สิแม่นคือคำเขาเจ้าอีหลีครับ มันอยู่ผู้เดียวมันบ่อยู่หรอกครับดิบมับแล้วผมว่า นั่นละ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หาโอ้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็พูดคุยกันต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ แต่แต่ไกลไกล กันไกลก็สิลดบ่ได้หลาย กันใกล้ๆก็พอลดกันพอคุยกันก็เอาพอดีพองามครับ พอลางเที่ยก็แล่นไกลๆหลาย ก็บ่เหลือหรอกพี่น้องน้ำมันกินเบิด เรื่องค่าด่านตรวจ มันว่าให้เราผ่านยังไงเด้ครับคันบ่มี น้ำเงิน ไปถามหาเลยน้ำใจต้องถามหาน้ำเงินครับ เงินคือพระเจ้าครับผม นั่นแหละ นี่พี่น้อง ผมว่ามันได้ลำใหญ่ลำยาวเบิ่งโลดครับเนี่ยมันความสูงนี่มัน ร้อยสามสิบห้าบวกลบละเบิ่งแล้วเอาตีไปเลยนี่ตีต่ำไปก็ร้อยสามสิบผมว่าสามสิบห้าบวกลบเลย เบิ่งเข้าขามันโลดครับมันใหญ่แม่มันนี่ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเลยครับพี่น้องทางนี้ยอมแสง เพราะว่านี่มันเป็นแม่บาซิลลูกกระทบเออซ้ำซ้ำอีดำครูก้อนผมขายไปน่ะแม่ลูกลูกผู้อีดำอ่ะ นั่นละแม่มันระดับนั่นเลยครับ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเลย รุ่นใหญ่เลยครับเบอร์ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลยเนี่ยเบิ้งรถครับงัวตัวนี้ก็ถ้าเบิ้งเนี่ย อ่า กันได้ทับได้ลูกหนึ่งลูกสองมานี่ว้ายผมว่าบ่เหลือแล้วทางมาใหญ่อะผมบอกว่าโครงสร้างมันได้แล้วครับพี่น้อง เนี่ย หาแมงเสียไปไว้ครับ ใหญ่ผมรับประกันเลยว่าใหญ่อยู่ใหญ่ไปหนาว่า ครับนั่นล่ะ หมื่นห้าพันห้าร้อยลดเลยเพราะว่าผม อยากขายเพราะมันบ่มีโมครับพี่น้องนี่ ผมว่าสิบ่เอามาแล้วดิ มันบ่มีงัวสิซื้อไปหางัวแม่ลูกก็บ่ได้ ไปตั้งกวางตั้งไกลจังซี่ก็บ่ได้งัวเห็นได้เสียน้ำมันเสียเวลา ก็เลยเอา ดีกว่าบ่ได้หยังอย่างก็เลยเอาแม่สาวนี่มาครับ นี่ โทรมาเลยมาคุยกันครับ คุยกันได้ครับ นี่ ก็ออกก็ออกไปครับหมุนเวียนเปลี่ยนไปให้พี่น้องไปเลี้ยง ครับ นี่ได้ไปเอาอีขาวอีตูบีมาอยู่เป็นหมู่มันแบบลูกมันบ่ทันมาหาอยู่ลูกมันไปใส่ผู้แลนอ้อมทงอยู่น่ะ นั่นล่ะ เอาพี่น้อง สุดท้ายโดนหลายก็ดีย่านรำคาญ <laughs> สำนี้ละ ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งไปพี่น้องเบิ่งไปเพื่อความบันเทิงเด้อครับ มากะจังโทรหา ผมแลนส่งให้เลยปันจรวดเลยผมขายเองส่งเองครับพี่น้อง นี่แหละ อืม บางคนก็ถามมาเรื่อยว่าอยู่บ้านใด <laughs> ผมก็บอกประจำอยู่เด้อ เออ แล้วซื้อซื้อฟาร์มผมก็บอกกันเด้อสุภาพฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งกับร้อยเอ็ดล่ะครับอันเดียวกันล่ะ <laughs> สุภาพฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ร้อยเอ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละ โทรมาอยู่บ้านใดอยู่จังหวัดใดกันวะอ๋อเนาะครับผม โมไปหยังครับถามได้ครับสบายสบาย อ่ะ เว่าหลายแล้วละแต่ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับ